ช่องวัน Rabbit Studio ยำยำจัมโบ้ เสนอ สนับสนุนโดยยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น อยากแซ่บก็บอกหลุดกรอบไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชม รายการซุปตาโซเชียล แล้ววันนี้น้องจุจะพาเราไปพบกับซุปตาคนไหน จะไปทำกิจกรรมอะไร ไปติดตามชมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พบกับจุและรายการซุปตาโซเชียลเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้นะคะ วันนี้ค่ะจุจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปทำกิจกรรมของหนุ่มออฟค่ะ พิธีกรรายการโพทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะ ว่ากิจกรรมของหนุ่มออฟเนี่ยจะเป็นกิจกรรมอะไรไปฟังเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับผมออฟจุมพลอดุลกิติพรครับ กิจกรรมที่ผมชอบทำนั่นก็คือตีปิงปองนั่นเองครับ ผมตีมาตั้งแต่ประถมแล้วครับ ปิงปองเป็นกีฬาที่ฝึกทางด้านสายตา เพราะว่าโต้กันรวดเร็วอะครับ เหมือนแบบไม่เสียเหงื่อครับ แต่ว่าตั้งใจเล่นจริงๆ จะเสียเหงื่อเยอะมากๆ เพราะว่าต้องเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา ตอนประถมหรือมัธยมเนี่ยก็จะเรียนที่สนามกีฬานิมิบุตรครับผม ปิ่นเกล้าก็มีครับ แล้วก็ที่บ้านก็มีโต๊ะอยู่แล้วด้วย
ช่วงหน้าแววมาว่าคู่ซ้อมน้องจูเนี่ยนะครับระดับทีมชาติมาเองเลย เดี๋ยวเรามาเอาใจช่วยน้องจูกันดีกว่าครับ
อยากรู้ว่ารออะไรนะ ก็กล้าไปเลยได้ไหมล่ะ ถ้าอยากจะมันมันมันก็เอาให้มันสุดใจ อยากแซ่บก็บอกหลุดรอบไปเลยอยากจะฟันฟันฟันก็ไม่ต้องกลัวอะไร อยากแซ่บ
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น
และต้มยำกุ้ง
แซ่บจากส่วนผสมจริง ถึงใจไวมัน ลองแล้วแซ่บจริง ลองเลย ยำยำจัมโบ้ความสุขคำโต
และตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่สโมสรเทเบิลเทนนิสบ้านปูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่ยืนอยู่ข้างๆค่ะก็คือโค้ชต้อมนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ อยากทราบก่อนเลยไม้เนี่ยสองด้านดำกับแดงเนี่ยใช้งานต่างกันไหมคะ หรือว่ามันเหมือนกัน
ใช้งานเหมือนกัน
ค่ะ
แต่ว่าจะมียางอีก 2 ชนิดไม่เหมือนกัน
ค่ะ
เขาก็เลยจะต้องเปลี่ยนเป็นดำกับแดง
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นแบบธรรมดา
ปกติใช่ครับก็อีกอย่างหนึ่งเป็นเม็ดเป็นสาคูอย่างเงี้ยครับ
และอย่างนี้วิธีการจับไม้อะคะมีจับแบบไหนบ้าง
แบบหนึ่งก็คือจับแบบปากกา
ปากกา
ครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งจับแบบ shake hand
การตีลูกเนี่ยต้องตียังไงถึงจะดีคะ
ในจุดกระทบก็คือตีและโดนกลางไม้จะดีที่สุด
ก็คือโดนกลางไม้ดีสุด
ใช่ครับตำแหน่งอื่นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเกี่ยวกับการเสิร์ฟซะมากกว่า
ได้ยินมาว่าวันนี้โค้ชต้อมนะคะ เตรียมเยาวชนทีมชาติมาเป็นคู่ซ้อมเลยเดี๋ยวตอนนี้จุพร้อมแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงเราไปตีปิงปองพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะ ตอนนี้จะตีแล้วนะคะ โค้ชบอกนะคะว่ากีฬาเนี้ยเป็นกีฬาที่ยากเป็นอันดับ2ของโลกถ้าหนูทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
เทเบิลเทนนิสถือว่าเป็นกีฬาที่มีลักษณะพิเศษกว่าการเล่นกีฬาชนิดอื่นๆ เพราะว่าในขณะที่คุณเล่นเนี่ยนะครับผู้เล่นจะต้องเคลื่อนไหวร่างกายทุกส่วนตลอดเวลา แต่การเคลื่อนไหวนั้นเป็นการออกกำลังกายแบบเบาๆ และทำจำนวนครั้งมากๆนะครับผู้เล่นเทเบิลเทนนิสจึงได้ออกกำลังในลักษณะค่อยๆไปครับไม่เกิดช่วงเหนื่อยจนหายใจไม่ทัน หรือเป็นลมหน้ามืดเหมือนกับการเล่นกีฬาชนิดอื่นๆเลยครับ สโมสรเทเบิลเทนนิสบ้านปูนั้นตั้งอยู่ที่ชั้น 10 ห้างสรรพสินค้าตั้งหัวเสงธนบุรีครับ การเดินทางก็ให้วิ่งมาทางสะพานกรุงธนข้ามแยกบางพลัดและตรงมาเรื่อยๆครับ ห้างตั้งหัวเสงนั้นจะอยู่ทางด้านซ้ายมือนั่นเอง
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ อยากแซบก็บอกหลุดกรอบไปเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะโค้ชต้อมนะคะ แล้วก็ขอบคุณน้องจิโน่นะคะ ที่มาเป็นคู่ซ้อมแล้วก็ผู้สอนให้หนูในวันนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะทางรายการซุปตาโซเชียลของเรานะคะ ก็มีประกาศนียบัตรมามอบให้ด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมติดตามนะคะว่ากิจกรรมในครั้งหน้าที่จุจะพาคุณผู้ชมไปทำนั้นจะเป็นอะไรนะคะ ในรายการซุปตาโซเชียลค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ